สวัสดีครับเฮ้ย นะคะก็มีอยู่กับรายการชม้อยทิ้งเองนะคะ <laughs> วันนี้นะคะดิฉันก็จะมา รีวิวนะคะก็เกี่ยวกับปืน MATIC นั่นเองนะคะที่ ทุกคนยัง สงสัยกันอยู่นะคะว่ามันได้มายังไงนะคะแล้วก็เหล่าปืน MATIC รุ่นใหม่นะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปรับชมกันเลยนะคะอย่างที่ท่านเห็นนะคะตอนนี้นะคะเราก็มารีวิวนะคะปืนนี่เลยค่ะMATIC SG50 นะคะเป็นประเภท Assault Rifle นะคะโอ้โหคุณสมบัตินี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะแล้วก็จุดนี้นะฮะ ทำลายนะครับ65ยิงเร็ว60เสถียร58นะคะ เคลื่อนที่56ค่ะเปลี่ยนกระสุนไว67ระดับหายาก60นะคะกระสุนไว เอ้ยไม่ใช่ผิดเอาใหม่โทษทีนะคะ คุณสมบัติพิเศษนะคะก็จะมีเสถียรสูงเปลี่ยนกระสุนไวนะคะ แล้วก็อีก2ปืนที่เราพูดถึงนะคะก็จะมีนี่ค่ะ MATIC AA12 Shotgun นะคะแล้วก็ MATIC Duo Jug AP5 นั่นเองนะคะว้าวเป็นไง3ปืนนี้นะฮะเป็นทุกคนที่รับรองว่าถ้าใครได้ใช้นะคะดิฉันต้อง สัมผัสได้ว่าทุกคนต้องติดใจแน่นอนเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราไป รีวิวยิงโชว์กันเลยดีกว่านะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นปืน MATIC SG50 นะคะเป็นแบบกลนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่าจะแม่นแค่ไหนนะคะ อ้ายเกือบตายค่ะ ใจเย็นค่ะ ไปนะคะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวปืนนี้ให้ดูนะคะ MATIC AA12 นะคะ อันนี้มันยิงคล้ายๆกับ shotgun นะคะ แต่มันออกจะรัวกว่าและเร็วกว่านะคะ โอ้โห จังหวะนี้นะคะ ยิงจังหวะนี้ยิงไม่โดนเลยค่ะ แต่ที่ระยะใกล้ๆก็โดนอยู่ค่ะยิงหัวเลยค่ะ นี่ไงยิงหัวเลยค่ะ โอเค เดี๋ยว เราก็มาต่อกันเลยนะคะที่ MATIC Duo Junk Just MP5 นั่นเองนะคะ เป็นประเภทปืนคู่ของ MP5 นะคะ เกินไปป่ะนี่ฮะ นี่ไง ลองไงลอง นี่ไงลองณจุดนี้ดิฉันนะฮะสัมผัสได้ว่าปืนทั้ง3กระบอกนะฮะ Matic นะคะรับรองว่าแรงและถูกใจผู้เล่นแน่นอนนะคะ ส่วนมันได้มายังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ www.xshot.in.th นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ สำหรับ EP หน้านะคะ ดิฉันจะมารีวิวท่านชมกันอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันได้ดีนะคะ โอเคสำหรับตอนนี้ดิฉันขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ